วีดิทัศน์ ประกอบ การประเมินเข้าสู่ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทผู้นำชุมชน นางสมพร สุยะมหาชาติ กำนันตำบลแม่ท้อ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นางสมพร สุยะมหาชาติ มีการแต่งกายเหมาะสมกับสถานที่ โอกาส กาลเทศะ มีทักษะการฟังอย่างใส่ใจ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในชุมชน มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยไม่ตัดสิน ไม่ตำหนิ ซึ่งเป็นเทคนิคในการช่วยเหลือผู้อื่นในด้านจิตใจอีกด้วย มีความใฝ่รู้ และมีการความสู้สิ่งยาก มีการพัฒนาตนเอง ด้วยแนวคิดสี่เซลฟ์อย่างสม่ำเสมอ มีความสามารถในการบริหารจัดการคน สามารถมองเห็นจุดดีของผู้อื่น และดึงเอาศักยภาพของแต่ละคนออกมาใช้ในการทำงานได้ โดยไม่มองความแตกต่างว่าเป็นจุดด้อย มีการยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา ปราศจากอคติทั้งสี่ มีความกล้าหาญทางจริยธรรม เป็นต้นแบบแก่ผู้อื่นได้ มีการยึดมั่นในหลักของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำรงชีวิตประจำวัน ไม่แสดงอำนาจ บังคับขู่เข็ญ หรือควบคุมการกระทำของผู้อื่น จนเกินความเหมาะสม มีความรู้ความเข้าใจในบริบทของชุมชนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านกายภาพ เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การเมืองการปกครอง มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดทำแผนของชุมชน ที่ตอบสนองความต้องการและแก้ไขปัญหาในชุมชนได้อย่างแท้จริง เป็นผู้กระตุ้นให้ชาวบ้าน เกิดการเรียนรู้ปัญหาและความต้องการของชุมชน รวมถึงร่วมมือกันทำ เป็นไปตามแผนตามกิจกรรมที่เราได้วางไว้ มีการพยายามใช้ทรัพยากรในชุมชนให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ชาวชุมชนเห็นว่าชุมชนของตนมีคุณค่าต่อความอยู่ดีมีสุขของตนเอง มีการกำหนดเป้าหมาย และมีการแบ่งความรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีการใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน โดยให้ความสำคัญกับชาวในชุมชนเป็นหลัก มีความอดทน มีจิตอาสา มีการร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน มีความสามัคคี มีความผูกพันต่อชุมชน เชื่อถือได้ และเป็นที่ยอมรับในชุมชน มีทักษะในการเจรจา โดยใช้เทคนิคปฏิสัมพันธ์ชนะชนะวินวิน มีการดำเนินงานของการพัฒนาชุมชน เริ่มด้วยการประชุมหารือกัน ร่วมกันคิดว่าจะทำอะไร เมื่อตกลงกันได้แล้วก็จะมีการร่วมมือกันทำโดยมอบหมายงานให้แต่ละคนได้ มีการตั้งมั่นในหลักการของความรับผิดชอบร่วมกัน ยอมรับในหลักความสำเร็จหรือความล้มเหลว ร่วมกันในทุกกรณี ขอบคุณค่ะ